มาดูขั้นตอนการใส่บานอลูมิเนียมกันนะครับ 1 คูณ 1 เมตรนะครับ เป็นบานเลื่อนนะครับ เลื่อนไปฝั่งซ้ายก็ได้ เลื่อนไปฝั่งขวาก็ได้นะคะ 1,400 เท่าไหร่วะ 1,400 กว่า อันนี้ 1 เมตรคูณ 1 เมตร สีชา มันมีสีชาแล้วก็สีขาวให้เลือก อันนี้แม่น้องบิ๊กเอามาติดครัว ก็เลยเอาสีชา สีสกปรก จะได้ไม่ทำความสะอาดบ่อยนะคะ ไปดูกันเลย เมื่อเราเอาขึ้นมาเทียบแล้ว เราก็รู้ประมาณแล้ว ก็ยกลงใหม่แล้วก็ดัดเหล็กที่เราเสียบไว้ออกนะคะ มันติดตัวไหนตัวไหนตัวไหนนะคะ อันนี้แผงเหล็กจะไม่เททับหลังนะคะ คือก่อไว้แล้วก็เว้นช่องไว้ หน้าต่างเมตรคูณเมตรเราก็เว้นไว้เมตรยี่คูณเมตรยี่ เผื่อเราเอาปูนเค็มแล้วก็เสียบเหล็กไว้ตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จะได้ยึดบานไว้นะคะ เวลาเราฉาบเราก็ชักร่องรอบหน้าต่างนะคะ มันจะได้ไม่มีรอยแตกนะคะเพื่อน รอพ่อใหญ่ดัดเหล็กแป๊บ มา บาดนี้พ่อใหญ่ดัดเหล็กเสร็จแล้ว เจาะรูเรียบร้อย พ่อใหญ่ก็สิมาเอาเหล็กเสียบใส่บัดทีนี้ เพื่ออีหยังวะติ เพื่อที่สิตัดเหล็กใส่ เพราะว่ามันบ่ได้เททับหลังสำหรับวางวงกบหน้าต่าง พ่อใหญ่ก็เลยสิตัดเหล็กเสริมนะคะ ตัดเหล็กเสริมแล้วก็ยามนั้นก็เข้าแบบข้างเดียวนะคะ ซ้ายขวา แล้วก็เอาปูนเค็มให้ดึกกึบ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 แทนทับหลังเลย มันสิอยู่ได้จั่งใดวะติ มันสิอยู่ได้จั่งใด คือสิแทนทับหลังได้ คือสิแทนอันเทอันทับหลังยึดอันวงกบหน้าต่างได้วะติ ก็คือว่าพ่อใหญ่สิเสียบเหล็กคู่นะคะ เสียบเหล็ก เหล็กอันที่เฮามีอยู่เนี่ย ตอนนี้แม่น้องบิ๊กมีเหล็กหกหุน เฮาจะเสียบเหล็กหกหุนก็ได้ เหล็กเก้าก็ได้นะคะ ก็คือว่าลายนอนนี่ก็เสียบวางลงสองเส้น เมตรหนึ่งนะคะ แล้วก็ลายตั้งซ้ายขวานี่ก็เสียบสองเส้น เมตรหนึ่งคือกันนะคะ เมตรคูณเมตรนะคะ แล้วก็เทิงหัววงกบ เฮาเอาบานมาตั้งไว้ปุ๊บ เฮาก็ผูกเหล็ก เจาะรูผูกเหล็ก ผูกเหล็ก ผูกเหล็ก แล้วก็เทิงหัววงกบเฮาก็ใส่อีกสองเส้นนะคะ เพื่อเพิ่นสิได้ยึดบาน ยึดวงกบของอันบานหน้าต่างไว้นะคะ พ่อใหญ่ก็เสียบเหล็กเอาบานขึ้นมาตั้งแล้วเรียบร้อยก็มัด มัดลวด มัดลวดที่เฮาเจาะรูจากผนังน่ะ มัดลงไป มัดแล้วก็ขั้นตอนจั่งใดมัน เฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่ามันสิได้ระดับว่าติ เฮามัดลวดก่อน เฮามัดลวด เสียบเหล็ก มัดลวด มัดลวด เสียบเหล็ก มัดลวด มัดลวด แล้วก็บัดนี้เฮาสิเอาระดับน้ำมาจับ เฮาสิเอาระดับน้ำมาจับ มาวางไว้ข้างหลัง วางไว้หลังอัน บานที่เฮามาตั้งไว้เนาะ วางไว้ปุ๊บ เราก็เบิ่งว่ามันได้บ่ มันต้องหนุนดากหรือว่าหนุนข้างซ้ายหรือหนุนข้างขวาบ่ อันนี้ตอนพ่อใหญ่ลาวก่ออิฐนี่ ลาวก่ออิฐงาม เว้าง่ายๆซะ มันก็เลยได้ระดับกันไปเบิดน่ะนะ มันบ่หนีกันหลายนี่ พ่อใหญ่ลาวเอาระดับน้ำมาจับ จับเทิงหัว แล้วก็จับด้านหน้าของหน้าต่างนะคะ ด้านหน้า ด้านที่พ่อใหญ่หันหน้าเข้านี่ จับปุ๊บว่ามันล้มมาบ่ ล้มมาบ่ หรือว่ามันล้มออกนอกบ่นะคะ แล้วก็มาจับข้างๆ ข้างซ้าย ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ แนบลงไป ปรอทน้ำสีแดงๆน้อยๆที่พ่อใหญ่ถืออยู่ แนบลงไปข้างซ้ายของหน้าต่าง เพื่อสิรู้ว่ามันสิได้โยกขึ้นเทิง หรือว่าโยกไปทางใด หรือว่าสิได้หนุนก้นข้างซ้าย หรือว่าสิได้หนุนตีนมัน ก้นมันข้างขวาหรือเปล่านะคะ แค่นี้มันก็อยู่ มันก็ได้ระดับแล้วนะคะ เราต้องจับปรอทน้ำทุกๆครั้งที่เรามีการขยับวงกบบานหน้าต่างนะคะเพื่อนๆ เมื่อเรามัดเหล็กแล้วเรียบร้อยสี่ด้านนะคะ มัด แล้วก็เชื่อม มัดเหล็กเชื่อมวงกบให้มันอยู่แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มาทำการเข้าแบบกันนะคะ เราต้องมีไม้แบบที่เราเตรียมไว้นะคะ เข้าแบบหนึ่งฝั่งนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการเฟี้ยงปูนนะคะ เฟี้ยงปูนใส่อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้พ่อใหญ่ลาวบ่ใส่หินเด้ เพราะว่ามันเป็นบานน้อย บานบ่ได้ใหญ่ เฮาก็เฮ็ดเองอยู่เองเนาะ บ่ได้ใส่หินดอก ก็ใส่ทราย ใส่ปูน ให้มันออกสีเข้มแหน่จักหน่อย แล้วก็ดึกใส่ฝั่งนี้ ดึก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  แล้วก็รีด คันมันไหลก็เบรกไว้ก่อนครึ่งหนึ่ง แล้วก็ดึกดึกดึกใหม่ ดึกดึกดึก แล้วก็รีด ยามมันแห้ง มื้อต่อมาเฮาก็มาแกะข้างนั้นออก มันก็สิบ่หนีหลายนะคะ คันนั้น เวลาเฮาเข้าแบบ เฮาต้องเข้าให้มันหม่นเข้าไปข้างในนะคะ มันจั่งสิบ่ได้สกัดออกนะคะ แต่รู้แต่ว่ายามเฮาเข้าแบบ เฮาต้องเข้าให้มันหลุบเข้าไปข้างใน เฮาต้องกะว่าเพื่อฉาบนะคะ นี่พ่อใหญ่ก็ได้ดึกปูนใส่แล้วนะคะ ผสมให้มันเข้มแหน่จักหน่อย มันสิได้อยู่ดีนะคะ ดึกเข้าสี่มุมเลยนะคะ ข้างล่าง ซ้าย ขวา ถ้ามันไหล เฮาก็เบรกไว้ก่อนนะคะ ข้างซ้ายกับข้างขวา เบรกไว้แล้วก็ไปเฮ็ดแนวอื่นก่อนให้มันเซฟตัว แล้วจั่งค่อยมาดึกใหม่นะคะ งานปูนเป็นงานอิหยังที่ใจเย็นนะคะ เฮาสิใจร้อนกับปูนบ่ได้นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเซฟตัวของมัน อันนี้แม่น้องบิ๊กก็ใช้ปูนก่อ ใช้ปูนก่อดึกนะคะ ถ้าบ่มีก็ใช้ปูนเทดึกก็ได้นะคะ ได้เบิดนะคะ ใช้แทนกันได้เบิด ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสรรพคุณคนละอย่าง แต่ว่ามันก็เซฟตัวคือกันนะคะ ยามนั้นเฮาก็กรีดออกเพื่อเฮาฉาบนะคะ กรีดออกเพื่อว่าเฮาสิฉาบ เอาฉาบออกมาหนาจักเซนจักเซน บัดมื้อลุนมาเฮาก็จั่งค่อยมาแกะแบบออกนะคะเพื่อนๆ จั่งค่อยมาแกะแบบออกให้มันเซฟโตอยู่โตก่อน ส่วนเทิงหลังวงกบ หลังหน้าต่างนั่นก็จะเป็นก่ออิฐนะคะ ไม่ใช่ จะบ่แม่นดึกปูนแบบนี้นะคะ จะตั้งอิฐเลยนะคะ ตั้งไปจนสุดไม้เทิงคือพุ้นละ ต่ำ เกือบต่ำหลังคาพุ้นละ ต่ำคือไม้พุ้นละนะคะ หลังจากที่เราแกะแบบออกแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะทุกคน เราจะมาดูรายละเอียด อันนี้ซิงค์ ซิงค์นี้แม่น้องบิ๊กทำเมื่อคืนนี้ นี่นะคะนี่ เราจะเว้นตรงนี้ไว้ประมาณเซนกว่า เพื่อที่เราจะฉาบนะคะ นี่ เซนกว่า 2 เซนนะคะ ฉาบขึ้นก็จะเสมอแผงอิฐ หรือว่าเราจะฉาบให้มันสโลปไปหาแผงอิฐก็ได้นะคะ ถ้าว่ามันหนานะคะ เวลาฉาบเสร็จ ปูนเซฟตัวเนี่ย เราก็จะชักร่องนะคะ ปึ๊บ ให้มันเป็นร่อง ตรงเนี้ย มันจะได้ไม่แตกไม่ร้าวตามขอบนะคะเพื่อนๆ เราใช้เหล็กงอเป็นตัว V ตัว C อ่ะ เรางอแบบนี้แล้วเราก็จะขูดแบบเนี้ย เวลาปูนมาเริ่มเซฟตัวเราก็ขูด ขูด ขูด ขูดให้มันเป็นร่องน่ะ เขาเรียกว่าชักร่องนะคะ ภาษาช่าง ชักร่องรอบเลยนะคะ สี่มุมนะคะ สี่มุมข้างบนด้วยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้มันมีรอยแตกร้าวตรงรอยเชื่อมต่อนะคะเพื่อนๆ มันคือเทคนิคของช่างนะคะ ทำไมเขาถึงชักร่อง ชักเพื่ออะไรนะคะ ชักเพื่อไม่ให้มีรอยแตกร้าวตรงรอยต่อ ต่อตรงไหน ต่อตรงอิฐมาเชื่อมต่อกันกับวงกบ ทุกๆวงกบจะมีการชักร่องทุกครั้งนะคะ